สวัสดีค่ะ JK โน นะคะ JK โน ฝากกดติดตามมาด้วยนะคะทุกคนมีคลิปมาลงให้ดูใหม่ๆกันทุกวันเลยนะคะคลิปนี้นะคะ JK โน แนะนำเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะอยู่ที่ ตำบลโคกกระชายนะคะ อำเภออะไรไม่ทราบนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะรั้วรอบขอบชิดนะคะก็คือแบบว่าล้อมรั้วรอบเลยเนื้อที่ของเลยนะคะเนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตารางวานะคะมีบ้านหลังใหญ่ๆนะคะหลังบ้านเนี่ยนะคะมีเนื้อที่กว้างมากๆเลยนะคะ มีรั้วทุกๆด้านเลยนะคะบ้านหลังนี้นะคะ ล้อมแล้วนะคะอยู่แบบเป็นส่วนตัวสุดๆนะคะ ก็บ้านขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะบ้านพร้อมที่ดินนะคะพร้อมอยู่เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถทักไปได้นะคะผู้เบอร์โทรผู้ขายนะคะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะแอดไลน์ก็ได้นะคะหรือสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ เจ้าของได้ลงไว้ว่าพร้อมดำเนินการสินเชื่อให้ฟรีนะคะ อยากมีบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไปนะคะแค่ปรึกษาเขานะคะ บ้านสวยน่าอยู่โคราชนะคะหลังนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะพบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ